ดูด่วนทึ่งทั้งอาเซียนเผยความลับทีมชาติไทยเกือบหลับแต่กลับมาได้ทำได้ยังไงโคตรฮึดพลิกแซงเอาชนะสิงคโปร์สุภโชคพูดโคตรดีอีชิอิของจริงส่วนสุพนัทฟิตจัดกลับไปช่วยบุรีรัมย์ต่อเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยครับคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันโอ้โหเชื่อว่ายังคงอยู่ในช่วงเวลาที่ชื่นมื่นแล้วก็ประทับใจฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยของเรานะครับในชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยชนะรวดสามนัดติดต่อกันครับคุณผู้ชมทำให้เราผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยเหลือโปรแกรมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มจะเปิดบ้านเจอกับกัมพูชานะครับในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองทุ่มที่ราชมังไปชมไปเชียร์กันเยอะๆนะครับและก็มีช่องทางการถ่ายทอดสดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ บี จี Sport ทู Sport เอ ไอ เอส Play ไทยรัฐดูกันได้โอ้แน่นอนครับเมื่อวานนี้ผมอยู่ในสนามของเกมนี้เนี่ยคือบรรยากาศดีจริงคุณผู้ชมใครจะเชื่อครับปกติฟุตบอลไทยเนี่ยโดนนำสองลูกเนี่ยกลับมาไม่ค่อยได้หรอกเต็มที่เสมอ กลับมาชนะได้เนี่ยคือ ยี่สิบ ปีที่แล้วคุณผู้ชมชนะตรินิแดดแอนด์โตเบโก สามสอง แล้วเราทำไม่ได้มา ยี่สิบ กว่าปีแต่วันนี้ทำได้นะครับต้องชื่นชมนะอีชิอิปลุกใจโคตรดีเขาพูดในห้องแต่งตัวพูดกระตุ้นนักเตะไทยดีมากและเขาเป็นคนที่ค่อยๆคิดแล้วใช้สติทุกอย่างสุดท้ายวิเคราะห์แล้วก็ให้นักเตะส่งสารไปให้ทุกคนกลับมาได้อีชิอินี่ของจริงโคตรล้ำลึกแล้วตอนนี้กำลังพัฒนาฟุตบอลไทยทีมชาติไทยอย่างเห็นได้ชัดเขาต้องการสร้างนักเตะทีมชาติไทยสายเลือดใหม่ให้เยอะที่สุดเพื่อลุ้นไปบอลโลกในปี สองพันสามสิบ นะครับอิชิแกตั้งใจจริงๆนอกจากนี้นะครับอิชิก็ต้องได้เครดิตเต็มๆแล้วนักเตะไทยทุกคนสู้มากคือตอน สองศูนย์ เนี่ยเห็นได้ชัดว่าทุกคนน่ะตอนแรกนึกว่าจะคอตกใช่ไหมแต่ทุกคนเชิดหน้าวิ่งสู้และสุดท้ายกลับมาได้เพราะเชื่อมั่นในกันและกันอันนี้คือเรื่องจริงล่าสุดมีข้อมูลนะเป็นสุพนันเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าสุภโชคสารชาติก็คือส่วนสำคัญคือสุภโชคเนี่ยมีอาการบาดเจ็บมีอาการบาดเจ็บใช่ป่ะแต่เขาอยู่กับทีมตลอดและสุภโชคก็เป็นคนให้กำลังใจเป็นคนปลุกใจเพื่อนร่วมทีมสุพนัทก็บอกว่าสุภโชคพูดดีมากคือให้ทุกคนเล่นให้ตัวใหญ่เข้าไว้ให้เชื่อมั่นในฝีเท้าตัวเองนี่น่าจะเป็นคำพูดช่วงพักครึ่งจริงๆเลยคุณผู้ชมคือศักยภาพของนักเตะไทยอ่ะดีกว่าทุกชาติในอาเซียนอยู่แล้วแต่เรามักจะเกรงจะกดดันกันไปเองเวลาไปเจอเกมที่กดดันแต่ถ้าเกิดเราเล่นตัวใหญ่เล่นแบบเราเหนือกว่ามั่นใจในเพื่อนมั่นใจตัวตัวเองเนี่ยเราก็กลับมาได้สุดจัดและสุภโชคอ่ะผมก็เจอน้องเนี่ยโหน้องอยากเล่นมาก พยายามจะ เร่งร่างกายแล้วก็พยายามจะกลับมาลงสนามให้ได้จะช่วยทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนให้ได้ สุภโชคเนี่ยว่าที่กัปตันทีมชาติไทยในอนาคตเลยเพราะเดี๋ยวนี้คำพูดของเขาเนี่ยมันมันปลุกใจเพื่อนร่วมทีมได้เพราะว่าไม่ใช่แค่ เราเห็น นี่เป็นการยืนยันจากบรรดานักเตะในทีมสุพนันยังยกย่องสุพนันคือรุ่นพี่สุภโชคนะยกย่องเลยว่าเช็ค ของจริงยอดเยี่ยมครับนี่แหละทุกคนต้องช่วยกันเป็นเรื่องที่ดีนะครับพอทุกคนช่วยกันทุกคนกลับมาได้ครับทีมชาติไทย แต่จากเกมนี้ที่ชนะสิงคโปร์สี่ต่อสองก็ต้องยอมรับว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับโดยเฉพาะการยืนเกมรับอาจจะต้องทำให้ดีกว่านี้แต่ก็ยอมนะสิงคโปร์เขาดีจริงแหละแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราจะไประดับสูงกว่านี้เนี่ย เราต้องปรับในหลายๆเรื่องซึ่งอิชิอิแล้วก็นักเตะไทยพร้อมปรับเพราะทุกคนเนี่ย mindset เหมือนกันคืออยากพัฒนาไปพร้อมๆกันคือทีมชาติไทยชุดนี้เป็นชุดอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เป็นชุดแห่งความหวังในอีกสี่ปีข้างหน้าในการลุ้นไปบอลโลกแล้วก็เอเชียนคัพ รอบสุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเติบโตไปด้วยกันเขาได้เจอบรรยากาศแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันยิ่งทำให้ความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ย ยิ่งดีครับคุณผู้ชมคือหลังจบเกมอ่ะกว่าเขาจะออกจากสนามนะ โคตรดึกเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะอีชิเรียกทุกคนมาคุยในห้องแต่งตัวมาถ่ายรูปมาพูดคุยกัน ซึ่งบรรยากาศดีมากตอนนี้แล้วแบบ นักเตะเดินออกมาสีหน้าแววตายิ้มแย้มแล้วก็ภูมิใจในการเป็นนักเตะทีมชาติไทยภูมิใจกับการเล่นให้กับทีมชาติไทยอันนี้คือเรื่องจริงจากสิ่งที่ผมมาสัมผัส ถึงสนามสิงคโปร์ไม่ง่ายนะคุณผู้ชมไม่ว่าฟุตบอลนัดไหนสมัยนี้มันยากหมดและยิ่งเป็นเกมเยือนคู่ต่อสู้ถึงแม้ว่าคุณภาพจะต่ำกว่าเราแต่เขามีกองเชียร์เขามีบรรยากาศเขามีความคุ้นชินเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ช่วยได้คือถ้าเกิดเราไม่นิ่งพอใจเราไม่ใหญ่พอเนี่ย เราก็อาจจะโดนได้จริงๆ ซึ่งชื่นชมทุกคนจริงๆที่ช่วยกันเตือนสติช่วยกันพูดปลุกใจและสุดท้ายทีมชาติไทยกลับมาชนะเข้ารอบก็ลุ้นให้ไปถึงแชมป์นะครับถ้าทีมชาติไทยชุดนี้ไปถึงแชมป์อาเซียนได้เนี่ยมันจะตอบทุกอย่างเราไม่ใช้ชุดดีที่สุดแต่ใช้ชุดไหนแล้วก็ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดนี้กันนะครับเป็นชุดแห่งความหวังเป็นชุดที่เล่นและสนุก ก็นัดต่อไปเจอกับกัมพูชาได้รับรายงานจากแฟนบอลได้รับรายงานจากนักเตะมาว่าอยากให้แฟนๆน่ะไปเชียร์กันที่สนามเยอะๆไปให้มากกว่า สองหมื่น คนไปสัก สามหมื่น สี่หมื่น คนเป็นกำลังใจเพราะว่านักเตะหลังจากนี้ทุกคนเนี่ยทำเต็มที่คนที่ผิดพลาดจากเกมแรกคนที่โดนวิจารณ์ตอนนี้เขาปรับปรุงแก้ไขดีขึ้นแล้วโฟแบร์นั้นยอดสองวันสองแอสซิสต์พีรดลฉ่ำรัศมีกับหน้าที่ในการเป็นกัปตันทีมเนี่ยช่วยปลุกใจช่วยพูดกับน้องๆก็ดีนะในในห้องแต่งตัวอะไรต่างๆและน้องๆก็เชื่อมั่นในตัวพีรดล รวมถึงใครๆอีกหลายคนนะครับเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นก็เชียร์กันต่อไปสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่า คือในชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยมันไม่ตรงกับ FIFA Day ใช่ไหมแล้วก็เห็นได้ชัดว่าคือสโมสรในไทยก็มีแข่ง รวมไปถึงสโมสรในลีกมาเลเซียล่าสุดคุณผู้ชมสุพนัทเหมือนตาโคตรฟิตไม่ใช่แค่สุพนัทนะมีพรรษากับเสกสรรลาตรีนะครับเดินทางกลับจากสิงคโปร์ตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อที่จะไปช่วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงเล่นในฟุตบอล เอฟ เอ คัพ ช่วงดึกวันนี้ต่อโอ้โห คือสุพนัทเนี่ย สามารถมีชื่อให้กับบุรีรัมย์ได้แล้วเพราะฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบเนี้ย มันเป็นรอบ อ่ารอบที่เล่นปีหน้าซึ่ง ใช้นักเตะได้แล้ว สุพนัทก็กลับพรรษาก็กลับ เสกสรรก็กลับแต่ไม่รู้กลับไปในครั้งนี้จะได้เล่นหรือเปล่านะเพราะ อย่างสุพนัทเนี่ยเล่นมาร้อยนาทีกับทีมชาติไทยอ่ะผมไม่รู้ร่างกายของน้องจะเป็นยังไงเพราะนักฟุตบอลเดินทางกลับเลยแล้วมันเดินทางจากสิงคโปร์ไป แล้วจะให้ลงแบบ เต็มๆเลยผมว่า ผมว่ายากนะเพราะว่าเดี๋ยวว่าจะเสี่ยงการบาดเจ็บก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่าทั้งสามคนน่ะ เขากลับไปที่บุรีรัมย์แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะลงสนามหรือเปล่าแต่เขาบอกว่ามีรายชื่ออยู่บนมานั่งสำรองเดี๋ยวก็ติดตามกันในช่วงเย็นช่วงเด็กดึกวันนี้ คือบุรีรัมย์เขาต้องการสควอตให้ใหญ่ที่สุด เพราะเจอกับมหาสารคาม ซึ่งมหาสารคามเป็นทีมจากไทยลีกสองใช่ไหมแต่บุรีรัมย์เหมือนเขาก็เข็ดถ้าเกิดเขาแบบไม่ได้ชุดดีที่สุดเขาอาจจะตกรอบเพราะปีที่แล้วเจอบางกอกใช่ป่ะ และในชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยเขาก็ โดนของอันฮานอยก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ลงหรือเปล่าถ้าได้ลงนี่ต้องบอกว่าฟิตมากนะสุพนัทพรรษาแล้วก็เสกสรรลาตรีอ่ะเออแต่ผมเป็นห่วงเรื่องของอาการบาดเจ็บหวังว่าสุพนัทอย่าเจ็บเลยสุพนัทพรรษาหรือเสกสรรเนี่ยอย่าเจ็บ อยากให้เขาถนอมร่างกายหน่อยเพราะถ้าเจ็บขึ้นมาเนี่ยส่งผลกระทบต่อทีมชาติไทยมากๆแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าทั้งสามคนจะไม่เจ็บแล้วกันนะครับเออก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ลงหรือเปล่าในช่วงดึกวันนี้นะอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ